สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักของครูก๊อฟทุกคนนะครับ กลับมาพบกับครูก๊อฟอีกเช่นเคยในห้องเรียนออนไลน์นะครับ วันนี้เราจะอยู่ในเรื่องของ อักษรควบกล้ำแต่พิเศษก็คือทร เปลี่ยนเป็นเสียงซอนั่นเอง ทรนั้นออกเสียงซอนะครับ คำควบกล้ำคืออะไรนักเรียนวันนี้เรามาทบทวนกันก่อนนะครับคำควบกล้ำนะครับคือคำที่พยัญชนะต้น2ตัวนะ2ตัวนะครับเรียงกันและผสมอยู่ในสระเดียวกัน คือออกเสียงทั้ง2ตัวนะครับบางคำนะครับบางคำออกเสียงแค่พยัญชนะตัวหน้านะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะครับก็คือคำควบกล้ำแท้ซึ่งคำควบกล้ำแท้เราเรียนกันไปแล้วนะครับคือคำที่ออกเสียงพยัญชนะต้นตัวหน้าควบกับพยัญชนะตัวหลังเช่นตัวรอเรือลอลิงและวอแหวน นะครับซึ่งวอแหวนอย่างเช่นวอแหวนก็จะเป็นกอไก่ควบ ขอไข่ควบและ คอควายควบแบบนี้ก็มีลักษณะการใช้ที่ต่างกันไปส่วนคำควบกล้ำไม่แท้นะครับก็จะแบ่งออกเป็นคำที่เป็นพยัญชนะต้น2ตัวเรียงกัน แต่ผสมอยู่ในสระเดียวกันโลกพยัญชนะต้นตัวที่2เป็นตัวรอแค่นั้น ไม่ได้ควบกล้ำนะแต่พยัญชนะตัวที่2นั้นเป็นตัวรอเรือ นะครับซึ่งนะครับคำควบกล้ำไม่แท้จะออกเสียงเป็น ทรอออกเสียงเป็นตัวซอโซ่ นะครับพยัญชนะตัวหน้าเป็นตัวทอทหาร ส่วนพยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือก็จะ คู่กันเป็นทรอแต่เวลาเอาออกเสียงออกเป็นเสียง ซอนั่นเอง นะครับทรอออกเสียงซอจำให้ขึ้นใจ เช่นคำว่าทรอาบอทราบแต่ถ้าไม่ใช่ออกเสียงซอล่ะ เราก็จะว่า ทรอาบอทราบอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกหลัก ฉะนั้นทรอแต่ละออกเสียงตัวซอโซซออาบอทราบนั่นเองนะครับหรือคำว่าปาอินซี แต่ถ้าเราไม่ออกเป็นเสียงซออ่านว่าปาอินทรีอย่างเงี้ย ก็ไม่ถูกหลักอีกเช่นกันจำให้ขึ้นใจนะครับทรอออกเสียงซอคำนี้อ่านว่า ปลาอินทรีนะครับ ทีนี้คุณครูมีบทกลอนมาให้เราดูนะครับ อ่านพร้อมๆกันนะครับคำนะครับรับทราบฉะ เชิงเทรา หาดทรายเศร้าปลาอินทรี ทรัพย์สินพุทธามี สวดทรงไหนสามวัยสม อีกครั้งนะครับรับทราบฉะเชิงเทรา หาดทรายเศร้าปลาอินทรี ทรัพย์สินพุทธามีสวดทรงไหนสามวัยสมนะครับ ทรุดโทรมแทรกต้นไทร มัดสีให้ทรวงอกตรม ทอควบรอระทม เปลี่ยนทอรอเป็นเสียงซอ นะครับจำให้ดีทรายสวดทรงซาบซามอินทรี นะครับจำให้ดีทอรอนั้นออกเสียงซอนั่นเองนะครับ สรุปกิจกรรมวันนี้นะครับเด็กๆนะคำควบกล้ำไม่แท้นะครับที่ทอรอ ออกเสียงเป็นตัวสอโซ่นั่นเองก็คือเป็นคำที่พยัญชนะต้นตัวหน้าเป็นตัวทอทหารพยัญชนะตัวหนังเป็นตัวรอเรือให้ออกเสียงทอรอตัวนี้เป็นตัวสอโซ่ เช่นคำว่านกอินทรี ทรุดโทรมนนทรี สามวัยสำหรับวันนี้นะครับในรายวิชาภาษาไทยครูก๊อฟลาไปก่อนพบกันใหม่ในคาบต่อไปสวัสดีครับ